ครับผม <coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour ก็นี่แหละ แล้วก็คลิป tana on tour ก็ เป็นคลิปที่ได้นำสาระต่างๆหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าดราม่าต่างๆที่มีอยู่ก็แล้วก็เอามาพูดคุยกันนะครับเรื่อง คอมเมนต์เรื่องดราม่าหรือว่าแม้แต่เรื่องเพื่อนอ่า เรื่องข้างบ้านประเทศของเรานะครับสิ่งไหนที่เป็นดราม่าเป็นกระแสแล้วก็จะเอามาพูดคุยกันวิเคราะห์กันนะครับอย่างนี้นะ ก็ล่าสุดมันมีดราม่านะครับมันมีดราม่าเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องงานผีตาโขนจังหวัดเลยนี่แหละครับ พอดีผมก็เป็นคนพื้นเพจังหวัดเลยอยู่แล้วผมก็อาศัยอยู่จังหวัดเลยนะ ตามความจริงผมก็เป็นคนจังหวัดเลยนะครับ เอ่ออันนี้ก็พอดีมีกระแสดราม่า เกี่ยวกับงานผีตาโขนว่าอย่างนั้น ซึ่งดราม่านี้ มันเป็นดราม่าที่บอกว่างานผีตาโขนนั้นนะครับ มีคนมาคอมเมนต์นะใน TikTok นะครับว่า งานผีตาโขนนั้นน่ะ ไทยลอกเลียนแบบวัฒนธรรมของกัมพูชาว่าอย่างนั้นนะก็คือ มาคอมเมนต์ มาคอมเมนต์บอกไอ้งานผีตาโขนน่ะมันเป็นของกัมพูชา ไทยไปลอกเลียนแบบเขามาว่าอย่างนั้นนะอันนี้ก็คือ มันมีบุคคลบุคคลหนึ่งที่ไม่หวังดี ต่อ ประเพณีไทยต่อประเพณีท้องถิ่นจังหวัดเลยต่อ การท่องเที่ยวของไทยนี่แหละก็เลยออกมาคอมเมนต์ลักษณะนะนะครับถ้าเป็นคนไทยจริงๆนะครับถ้าเป็นคนในพื้นที่จริงๆเขาไม่พูดอย่างนี้แหละครับเพราะเขาย่อมรู้ดีคนไทยย่อมรู้ดีแต่คนต่างชาติ แต่คนที่นอกพื้นที่นั่นแหละ เขาไม่รู้ดีหรือเขาอาจจะอิจฉาเพื่อนบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะถึงมามาคอมเมนต์ลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทใส่ร้าย ผู้อื่นให้ได้รับความเสียหายนะอย่างนี้นะครับ มีโทษทางอาญานะครับอย่างเงี้ยหนึ่งแหละโทษฐานหมิ่นประมาทก็ได้ ใครพบเห็นนะครับสามารถฟ้องร้องได้นะครับและกรณีเนี้ย เราสามารถนำไปฟ้องร้องได้ถือว่าหมิ่นประมาท ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายเหมือนกันโดยที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงนะลักษณะนั้นก็คือ เท่าที่ผมดูนะครับมันก็จะมีหนึ่งรายละเอียดก็คือมี มีนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งแหละที่มาเที่ยวนะครับ ที่มาเที่ยวงานเทศกาลบุญหลวง ใน จังหวัดเลยก็คืองานผีตาโขนเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับยี่สิบหก ยี่สิบแปดนี่แหละที่ผ่านมานะ งานนี้ผมปกติผมก็ไปเที่ยวประจำนะแต่ปีนี้ผมไม่ไปติดธุระ แต่ปกติผมก็ไปถ่ายทำคลิปไปเที่ยวประจำงาน บุญหลวงงาน แห่ผีตาโขนการละเล่นผีตาโขนนี่แหละครับ ก็มีท่านหนึ่งก็คือมังกรปากน้ำโพนะอันนี้ก็ท่านก็มาเที่ยวตามปกตินะท่านน่าจะมาเที่ยวทุกปีแหละครับอ่าก็มาเที่ยว เที่ยวเสร็จแล้วก็เก็บภาพประทับใจภาพอันสวยงามโพสต์ลงใน TikTok ก็ธรรมดาใครมาเที่ยวก็เก็บภาพอยู่แล้วล่ะมาเก็บภาพ ผีตาโขนเล่นผีตาโขนเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นภาพที่ถือว่าดูแล้วมัน มันประทับใจ มันมีความสุขมันมีความสุขมากๆแค่ได้เห็นผีตาโขนเต้นเนี่ยถ้าไปสัมผัสตัวจริงเนี่ย เราจะรู้สึกถึง มันเป็นอะไรที่มันมีความสุขที่มีประทับใจได้แค่ไม่ได้มาเดินดูเนี่ยเราเหมือนเราได้ มันมีความสุขเนี่ยนะเป็นลักษณะนั้นนะเพราะนั้นเนี่ย นักท่องเที่ยวก็เข้ามาแล้วโพสต์โพสต์ลงใน TikTok ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่บังเอิญว่ามีคนบุคคลบุคคลหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ผมจากผมดูน่าจะเป็นนายปีโป้เพชรเกษมนี่หรือเปล่า นะครับที่ได้มาคอมเมนต์นะครับบอกว่าเนี่ย ไทยเนี่ยลอกเลียนแบบวัฒนธรรมของกัมพูชานะ <laughs> ว่างั้นก็มาคอมเมนต์ลักษณะนี้เหมือนตัวเองเป็นเขมรเลยนะครับเออซึ่งช่วงนี้เนี่ย แล้วก็มีดราม่ากันอยู่เพราะนั้นเนี่ย ไอ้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 คนเนี้ยที่มาคอมเมนต์คนเนี้ยก็คงจะคิดว่าวัฒนธรรมทุกอย่างในในไทยเป็นของเขมรหรือเปล่านะครับเนี่ยออกมาคอมเมนต์ลักษณะนี้นะครับ ก็ เมื่อเราไปดูนะเมื่อเมื่อเราเข้าไปดูโปรไฟล์ของนายคนนี้ที่มาคอมเมนต์หรือเปล่าคนนี้เนี่ยปีโป้เพชรเกษมเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่านะ โปรไฟล์ของไอ้โปรไฟล์ที่เป็นโปรไฟล์ของ TikTok นะครับ ที่มาคอมเมนต์ทาง TikTok ก็จะต้องมีโปรไฟล์ใช่ไหมล่ะครับนะ โปรไฟล์คนนี้ สังเกตว่ามีคนติดตามนะเยอะเหมือนกันหกร้อยห้าสิบเก้าคน <laughs> มีคนติดตามไอ้คนนี้ หกร้อยห้าสิบเก้าคนเลยนะ ผู้ติดตามหกร้อยห้าสิบเก้าคนนะครับ แล้วสังเกตง่ายๆมีรูปธงชาติ กัมพูชาธงชาติเขมรเพียบเลยก็คือบอกบ่งบอกเลยว่าตัวเองเป็นเขมรหรือเปล่าคนนี้นะเออก็ สรุปก็คือไอ้คนนี้มันน่าจะเป็นเขมรหรือชาวกัมพูชาอะไรแหละที่มาคอมเมนต์นะครับ ที่มาคอมเมนต์บอกว่าเออประเพณีบุญหลวงผีตาโขนเนี่ย เป็นประเพณีของไทยเนี่ยไปลอกเลียนแบบมาจากเขมร ผู้ที่มาคอมเมนต์ก็เนี่ยมันก็เป็นคนเขมรสิถ้ามันมีรูปธงชาติเขมรเต็ม โปรไฟล์ TikTok ของมันเนี่ยใช่ไหมครับเออก็แสดงว่าไอ้บ้านี่มันคงเขมรแหละไอ้เนี่ย แล้วเขมรยังไงเขมรสายเทาด้วยนะ ไม่ได้เขมรธรรมดานะครับเขมรสายเทานู่นนะบอกเดินทางสายกลางบนทางสีเทา ทางเส้นทางสีเทาก็คือเส้นทางพวก เอ่อเว็บเถื่อนพนันเถื่อนการพนันเถื่อนอย่างนั้นเลยครับเดินทางสายกลางได้ไหมครับอย่างนั้นนะมันเป็นทางที่ผิดกฎหมายนะระวังนะครับผมบอกไว้ก่อนนะทำอะไรคุณก็ทำไป แต่คุณอย่าไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน คุณเดินทางสายเทาสายกลางเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับคุณเลยแต่คุณนะมากล่าวหา มากล่าวร้าย จังหวัดผมการท่องเที่ยวของผมเนี่ยผมอยู่จังหวัดเลยเนี่ยผมเป็นเจ้าภาพเนี่ยผมเป็นเจ้าของเหมือนกัน ใช่ไหมครับคุณนะมากล่าวหาผมนะเนี่ยผมบอกไว้ก่อนผมมีสิทธิ์จะแจ้งความคุณได้นะครับบอกไว้ก่อนนะ ข้อหาหมิ่นประมาททำให้คนอื่นได้รับความเสียหายเนี่ย คุณเป็นคนเขมรก็มาทำงานในไทยหรือเปล่าลักษณะเนี้ย แล้วมาใช้นามแฝงหรือเปล่านะผม อย่างน้อยคุณต้องออกมาอธิบายนะบอกผมเข้าใจผิดนะถ้าคุณอยู่ในไทยนะ ต้องออกมาขอโทษ แล้วบอกว่าผมเข้าใจผิดเออผมทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการคุณต้องออกมาขอโทษทาง TikTok คุณอะไรก็แล้วแต่ นะคนจังหวัดเลยหรือว่าคนไทยถึงจะไม่ถึงจะไม่เอาเรื่องนะครับถ้าคุณทำอย่างเงี้ย <coughs> ประทานอภัยนะครับพอดีช่วงนี้เป็นหวัดไอเนี่ยถ้าคุณมาโพสต์หมิ่นประมาทอย่างเงี้ย คนจังหวัดเลยหรือเจ้าภาพหรือคนไทยเนี่ยอาจจะฟ้องร้องคุณนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีจิตสำนึกบ้างนะ คุณก็ต้องออกมาโดยคุณโพสต์โดยรู้ คุณโพสต์อย่างเงี้ย คุณไม่มีหลักฐานใดๆมากล่าวอ้างเอ้าอย่างน้อยคุณก็ต้องมีภาพประกอบสิ คุณโพสต์ลอยๆมาทำให้คนอื่นเสียหายนะใช่ไหมล่ะครับเอาอย่างน้อยมีไหมไหนงานหน้ากากของเขมรมีไหม ก็ต้องเอามาดูเอามาเปรียบเทียบกันเป็นยังไงหน้ากากผีเขมรเป็นยังไงหน้ากากไทยเป็นยังไง แล้วเขมรมีประเพณีบุญหลวงหรือเปล่า บุญหลวงพระเวสสันดรมีไหมในเขมรมีการแห่ ประเพณีบุญหลวงไหมผมดูในแทบจะไม่มีเลยการแห่ประเพณีบุญหลวงพระเวสสันดรชาดก เขมรมันหนักไปทาง ฮินดูเออนู่นแห่ฮินดูแห่อะไรนู่นใช่ไหมล่ะครับมันหนักไปทางนั้นน่ะ เออศาสนาที่มันไปแพร่กระจายอยู่ในเขมรเป็นอย่างนั้น พุทธศาสนาน้อยมากนะครับก็จะมีมาจากพวกรัชกาลที่สามที่สี่แหละที่นำเข้าไป นำไปเผยแพร่นะครับ ลักษณะนั้นนะครับ ซึ่งศาสนาพุทธเข้าไปเนี่ยทำให้เขมรมีภาษาเขียนพูดออกมาโดย พระพุทธศาสนาน่ะนำภาษาขอมไปแปล นำภาษาขอมไทยไปแปลนะไปแปลเป็นภาษาขอมไปแปลเป็นภาษาเขมรเห็นไหมครับ เพราะนั้นแม้แต่ภาษาก็ยังมาจากพุทธศาสนา เอาไปแปลนะครับเป็นเอาจากภาษาขอมอย่างเงี้ย เพราะนั้นเนี่ยผมดูแล้วนะครับในประเทศกัมพูชาไม่ไม่มีประเพณีบุญหลวง ไม่มีการจุดบั้งไฟไม่มีประเพณีเดือนเจ็ดเดือนอะไรก็แล้วแต่งานประเพณีบุญบั้งไฟก็ไม่มีประเพณีบุญหลวงก็แทบไม่มีเลยนะครับ ประเพณีแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองก็ไม่มีเลยเพราะนั้นเนี่ย ในเมื่อกัมพูชาเขมรมันไม่มีประเพณีเหล่านี้แล้วมึงพูดได้ไงคุณพูดได้ไงว่าไทยไปก๊อปปี้มาเนี่ย ซึ่งต่างจากไทยซึ่งเป็นพุทธศาสนาใช่ไหมล่ะครับเป็นประเทศเมืองพุทธมีประเพณีนะครับพุทธทางพุทธศาสนา มี ชาดกสิบชาตินะครับเออที่ประวัติของพระพุทธเจ้ามาเกิดสิบชาตินะ มันมีประวัติชาติหนึ่งก็คือเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นเกิดเป็นผู้ให้ทานใช่ไหมครับลักษณะนั้นให้ทานก็คืออะไรครับก็คือการให้ทานลูกให้ทานเมียอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นการสร้างกุศลก่อนที่จะมา ประสูติเป็นพระพุทธเจ้าอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าชาดกนะครับชาดกก็คือเรื่องเล่าใน ในคำในในคัมภีร์สั่งนั่นนะครับลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ในเขมรไม่มีนะครับ พุทธชาดกก็ไม่มีในเขมรนะครับมันเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้นเราจะไปลอกเลียนแบบอะไรนะครับแล้วรูปแบบในประเทศไทยในประเทศไทยเนี่ยมีประเพณีแห่พระเวสสันดรหมดแทบทุกจังหวัดนะยกเว้นทางภาคใต้บ้างทางอีสานไม่มีหมดเลยครับทางภาคเหนือก็มีนะประเพณี แต่ละประเพณีเนี่ยมันต่างกันนะเห็นไหมครับต่างกันตรงไหนต่างกันตรงปลีกย่อยของประเพณีต่างกันตรงรายละเอียดเช่นแถวจังหวัด อื่นใกล้เคียงจังหวัดเลยหรือแม้แต่อำเภออื่นในจังหวัดเลยก็จะประเพณีบุญหลวงก็มีเหมือนกันแต่แต่มันมีความ แตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันตรงไหนหนึ่งประเพณีบุญหลวงเนี่ยนะครับก็คือการส่งแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองเนี่ยมันก็จะมีการ ให้พระเวสสันดรนั่งช้างนั่งเรือนั่งเอ่อนั่งเกวียนนั่งอะไรก็แล้วแต่แห่ บุคคลที่แห่เนี่ยหนึ่งนะครับจะต้องไปส่งพระเวสสันดรเข้าเมืองเนี่ย ก็จะมีบุคคลต่างๆที่แห่ขบวนต่างๆนี่แห่นะครับ มีอาจจะมีผีเปรต ผีอะไรก็แล้วแต่ที่ไปแห่พระเวสสันดรทำไมต้องมีผีไปแห่เพราะถือว่า ถ้าวิญญาณชั่วร้ายวิญญาณต่างๆมาแห่พระเวสสันดรเข้ามาช่วย มาช่วยแห่ ถือเป็นบุญกุศลของผีเหล่านั้นนะครับอันนี้คือหลักคิด หลักแนวคิดหลักเลย ว่าทำไมการแห่พระเวสสันดรน่ะจึงจะต้องมีผีเปรตผีกองกอยผีอะไรก็แล้วแต่มาร่วมแห่ พระเวสสันดรเข้าเมืองเพราะนั้นเมื่อแห่เสร็จแล้วผีเปรตผีเหล่านั้นจะได้ส่วนบุญอันมหาศาลมากยิ่งใหญ่มหากุศล เมื่อมีมหากุศลที่ยิ่งใหญ่แล้วตนเองที่อยู่ในภพภูมิผีภพภูมิปีศาจจะได้ไปเกิดเป็นภพภูมิที่ดีกว่านั่นเองถือเป็นการทำบุญเพราะฉะนั้น ไม่ว่าใครไม่ว่าประชาชนไม่ว่าผีไม่ว่าอะไรก็มาร่วมกันแห่ส่งขบวนพระเวสสันดรเข้าเมืองอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันจึงมี ลักษณะรูปแบบประเพณีท้องถิ่นที่มันเกิดขึ้น หรือแม้แต่ในลาวก็มีการแห่แต่ รูปแบบมันแตกต่างกันแค่นั้นเอง แต่ที่สำคัญคือผีตาโขนเป็นเอกลักษณ์ผีของ เป็นเอกลักษณ์ผีของจังหวัดเลยเป็นเอกลักษณ์ผีของชาวด่านซ้ายเท่านั้นไม่ได้เป็นเอกลักษณ์ของผีที่ในอำเภออื่นนะครับลักษณะในอำเภออื่นก็แห่เหมือนกันแต่สัญลักษณ์นะมันแตกต่างกันอาจจะเป็นการสวมหน้ากาก ใหญ่ๆแล้วก็ทำเป็นผีกองกอยผีอะไรก็แล้วแต่ทำไปผีเปรตนะโดยส่วนใหญ่ไอ้หน้ากากใหญ่ๆสูงๆถือว่าเป็นเปรตต้องเป็นตัวแทนผีเปรตนะครับอันนี้คือหลักคิดมาเป็นอย่างนี้ แต่พื้นบ้านพื้นเมืองจะไปเขียนรายละเอียดปลีกย่อยลงไปว่าเป็นผีนู่นผีขนน้ำผีอะไรก็แล้วแต่แต่หลักคิดมันก็คือผีเปรตแต่ถ้าบ้านผมเนี่ยจะจะเรียกผีเปรตวังสะพุงนะครับบ้านผมอยู่วังสะพุงนะลักษณะนั้นเพราะนั้นเนี่ย ขบวนผีก็จะไปแห่เพื่อจะได้เป็นมหากุศลตนเองจะได้เกิด เป็นมนุษย์เกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนี้คือที่มาของคำว่าทำไมผีต้องไปแห่นะครับอันนี้คือหลักคิดเป็นอย่างนี้นะครับเพราะนั้นมันจึงมีเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของผีแต่ละคนแต่ละตนไป คำว่าผีคำว่าผีตาโขนนะครับ ที่มาที่ไปเพราะนั้นแต่ อำเภออื่นก็มีผีเอาสุ่มมาเฮ็ดเอาโครงไม้ไผ่มาทำใช่ไหมครับมันเทอะทะมันทำยาก แต่ผีตาโขนเนี่ยคือ หนึ่งจังหวัดเลยมีฝีมือด้านศิลปะนะครับ วาดภาพแข่งขันเมื่อปีสองแปดสองเก้าขึ้นมาเนี่ยคือศิลปะเด็กจังหวัดเลยเนี่ยถือว่า จังหวัดเลยถือว่าเป็นจังหวัดที่เป็นศิลปินทางงานด้านศิลปะ จังหวัดหนึ่งที่ไม่น้อยหน้าใครเพราะนั้น ฝีมือการออกแบบความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบต่างๆเนี่ย จึงถือว่าเป็นเลิศนะครับจังหวัดเลยนะบางคนไม่รู้นะว่าจังหวัดเลยเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็เป็นคนจังหวัดเลยเนี่ยผมก็มีฝีมือด้านงานศิลปะ ผมจบศิลปะนะในอยู่ในระดับมัธยมเนี่ยผมสายเอกศิลปะเลยนะครับงานเขียนผีตาโขนงานเขียนอะไรนี่ผมก็ผ่านมาหมดแล้วนะลักษณะนั้นเพราะนั้นเนี่ย ของผมเนี่ยเฉพาะผมเนี่ยงาน งานวาดภาพประกวดเนี่ยผมได้ไปรับรางวัลถึงต่างประเทศนะอันนี้คือคนจังหวัดเลยเขามีผลงานด้านศิลปะ ยอดเยี่ยมสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดเลยเพราะนั้นเนี่ยผีตาโขนมันจึงเป็นส่วนหนึ่ง เป็นที่เขาเป็นความคิดสร้างสรรค์ของภูมิปัญญาชุมชนเขาคิดขึ้นมานะครับเขาไม่ได้ไปลอกเลียนแบบจากลาวไม่ได้ไปลอกเลียนแบบจากอำเภอนั้นอำเภอนี้แต่เขานำอะไรครับนำวัสดุภายในท้องถิ่นซึ่งเป็นหวดเป็นอะไรน่ะมาสร้างเป็นผีขึ้นมา ซึ่งหวดเนี่ยมันถอดง่ายใส่ง่ายเออนะครับแล้วก็บวกกับมาสร้างเป็นผีขึ้นมาคำว่าผีตาโขนใน ความความจริงเนี่ยในความหมายที่แท้จริงก็คือ ผีตา กับบวกกับหัวโขนนะครับผีตาบวกกับหัวโขนโขนก็คือหนึ่ง หวดสวมได้สวมถอดออกได้ก็คืออุปกรณ์ที่สวมลงไปคำว่าโขนเนี่ยคำว่าผีตาโขนคำว่าโขนเนี่ยคือมาจากวัสดุอุปกรณ์ที่สวมลงไปลักษณะคล้ายโขนคล้ายหัวโขนนะครับอันนี้คือความหมายของมันนะครับแต่บางคนอาจจะเป็นความหมายผีตามคนอะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นเป็น หลักคิดในแนว ภูมิปัญญาชาวบ้านมันก็ต้องคิดลักษณะแต่ในหลักความเป็นจริงก็คือ ผีตาผีตาก็คือการวาดรูปผีที่มีตาใหญ่ๆนะเขาเรียกว่าผีตาเนี่ย เพราะนั้นโขนหัวโขนเนี้ยมันจะต้องเป็นรูปหน้ากากเป็นรูปหน้ากากผีที่วาดรูปแล้วมีตาดวงใหญ่ๆนะนะเพราะนั้นจึงรวมกันเป็นผีตาโขนนั่นเองอันนี้คือความหมายของมันโดยตรงความหมายตรงนะอันนี้ความหมายตรงแต่ความหมายทางอื่นเชิงอะไรต่างๆก็จะมีนะก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไปบ้างนะครับอันนี้แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้คือความหมายตรงเพราะนั้นโขนก็คือ สวมอ่าแล้วก็มาแสดงนะเรียกว่าสวมแล้วเอาไปแสดงเขาเรียกว่าโขนนะครับเพราะนั้นการแสดงเนี่ยการแสดงของผีตาโขนเนี่ย นะครับ ก็ เป็นการแสดงเต้นสนุกสนานท่าประกอบเพลงใช่ไหมครับอันนี้คือการแสดงไงเป็นการแสดงให้มันรื่นเริงด้วยเพราะนั้นเนี่ยเพื่อดึงเพื่อทำให้มันมันมันแทนที่จะเป็นผีธรรมดาเดินมันก็จะไม่น่าสนใจเพราะนั้นก็ต้องมีการแสดงสนุกสนานเข้าไปมันจึงเป็นจุดเด่นของงานนี้นั่นเองมันจึงเป็นเด่นมันจึงเป็นอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นมานะครับแทนที่จะเดินแบบ พระเวสสันดรทั่วไปมันก็แต่นี่เราก็เอาประกอบเข้าไปประกอบการแสดงผีตาโขนเต้นประกอบเพลงไปมันก็ดูแล้วทำให้สนุกสนานแล้วก็มีการวิวัฒนาการผีตาโขนมาเรื่อยๆออกแบบ หน้ากากผีตาโขนแต่ยังคงใช้ ใช้หวดใช้อะไรเหมือนเดิมนะครับก็มีการออกแบบการเนี่ยวิวัฒนาการมาพัฒนามาให้มันดูดูสวยงามมากขึ้นดูดีขึ้นชุดก็มีการปรับแต่งนะมีการใส่ปกติแล้ว การแห่พระเวสสันดรก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรครับ องคชาตอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะเรื่ององคชาตนะในงานแห่พระเวสสันดรอะไรก็แล้วแต่ก็จะมี เหมือนคนเมาโน่นนี่นั่นถือองคชาตมาโชว์โน่นนี่นั่นเพื่อสร้างความสนุกสนานว่านั้นผีตาโขนบางตนก็อาจจะเอาองคชาตมาโชว์อย่างเงี้ยก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติของขบวนแห่มันไม่ได้เป็นเรื่องลามกอนาจารแต่อย่างใดอันนี้นะครับก็ แล้วก็จะมีประเพณีท้องถิ่นเสริมเข้าไปเออมีคนเผ่านั้นเผ่านี้ ในด่านซ้ายก็จะมีคนเผ่าแบบ เดินเปลือยกายเออเกือกกลัวตมอะไรอย่างเงี้ยเออเผ่านู้นก็มาเดินแล้วก็มีการ โชว์ประเพณีในท้องถิ่นเช่นการ ไถนาการโน่นนี่นั่นลักษณะเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเพราะนั้นในสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ไปลอกเลียนแบบจากกัมพูชาหรือเขมรแต่อย่างใดเลยนะครับไอ้คนเนี้ยที่มันมาโพสต์เนี่ย เออนะมันก็ถือว่ามัน ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่มีแต่อิจฉาริษยาเขาเนี่ยอะไรก็ไทยก็ไปก๊อปเขมรอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า เป็นการใส่ร้ายป้ายสีนะครับคนที่ไม่รู้ก็จะเชื่อตามนั้นนะครับ ถือว่านะถือว่าไอ้คนที่มาโพสต์เนี่ยหมิ่นประมาทก็ระวังนะครับเดี๋ยวเขาจะฟ้องนะครับลักษณะนั้นนะเออนี่แหละก็เพราะนั้นเนี่ย งานผีตาโขนเนี่ย ใน ถือว่าเป็นงานประเพณีบุญหลวงการละเล่นผีตาโขนเป็นงานประจำปีของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนี่แหละครับ จัดขึ้น สิบห้าค่ำเดือนหกของทุกปีนั่นเองอันนี้นะก็ปีนี้ก็ตกราวๆยี่สิบหก ยี่สิบแปดนี่แหละนะครับลักษณะนั้นอันนี้ผมก็ไปประจำอันนี้นะก็เนี่ยฝากไว้แหละครับ ถ้ามาโพสต์คนไหนโพสต์ไม่รู้คนไหนโพสต์ใส่ร้ายนะแอบอ้างใส่ร้าย เอ่อสร้างข้อความเป็นเท็จอะไรก็แล้วแต่นะบนสื่อออนไลน์เนี่ยก็ระวังนะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยก็มาขอโทษซะนะคนที่โพสต์เนี่ยแต่มันผมว่ามันคงเป็นคนกัมพูชานั่นแหละคงจะยากที่มันจะออกมาขอโทษก็ต้องเนี่ยแหละ ก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีแจ้งความไปหรือขับออกจากประเทศถ้าเป็นคนกัมพูชาหนีเข้าเมืองมาก็ขับมันออกไป อย่ามาทำมาหากินในไทยก็ยังมาสร้างความเดือดร้อนเนี่ยพวกนี้นะครับเยอะในพวกประเภทนี้นะครับแต่ถ้ามันทำงานสีเทาอยู่กัมพูชาก็ต้องเตือนมันไปนะครับไอ้ไอ้พวกนี้ต้องระวังไอ้พวกนี้มันมัน มันทำมันมันเห็นอะไรก็มันก็ทำได้ทุกอย่างครับเอาฝากไว้นะครับอย่าไปเชื่อพวกเขมรใครเชื่อเขมรเจ๊งทุกรายนะผมบอกไว้ก่อนนะอย่าเชื่อเขมรนะครับเออเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอครั้งต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ
คุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่อง Tana on tour ครับขอบคุณมากครับ